จากความอุดมสมบูรณ์ของลุ่มแม่น้ำชี จากปลาที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมาหลายชั่วอายุ จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจ ถ่ายทอดลงสู่ผืนผ้า ลวดลายที่ไม่ใช่เพียงความงาม แต่คือเรื่องราวของวิถีชีวิต นำมาสู่ ผ้าลายปลาอีด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่กลุ่มทอผ้าบ้านชีทวนอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับกลุ่มคุณแม่ที่เป็นคนทอผ้านะคะ วันนี้พวกเราก็จะอยากจะมาขอสัมภาษณ์ความเป็นมาเกี่ยวกับผ้าไหมต่างๆ แล้วก็ผ้าลายปลาอีดกลุ่มคุณแม่ได้ทอผ้ามานะคะ อยากจะรู้ว่าผ้าไหมลายปลาอีดของบ้านชีทวนมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ก็เป็นลายผ้าตั้งแต่ดั้งเดิมของปู่ย่าตายายเฮาเพิ่นพาเฮ็ด คือมันเป็นลายแบบว่ามันเป็นคือฝูงปลานะฝูงปลาโตไปอีกมันโตน้อยๆ
ปลาอยู่ในท้องนาเฮานี่ล่ะอยู่ในหนอง มันเป็นฝูงนี่มันโตมันก็สิน้อยๆเป็นฝูงออกมาคือจั่งซี้ล่ะ
นี่ล่ะ
จั่งซี้ล่ะโตมันน้อยๆนะ
เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าผ้าลายปลาอีดก็ใส่ทั้งฝ้ายทั้งด้ายทั้งไหม ทอว่าที่เป็นหลักคือขึ้นชื่อคือลายไปอีกแบบนี้
เป็นมาจากวิถีชีวิตของคนในชุมชนเนาะค่ะ ก็คือว่าอยู่ใกล้โตก็เลยเอามาเฮ็ด แล้วมันก็มีลวดลายสวยงามค่ะ ต่อไปเป็นกระบวนการทอค่ะ ขั้นตอนการทอผ้าไหมลายปะอีกมีตั้งแต่เริ่มจากไสคะ
คันสิเว้ารายละเอียดผ้าไหมมันก็มาจากเลี้ยงม่อนพู้นแหล้ว
ค่ะ
ต้องก็มีอุปกรณ์หลายอย่างในการเลี้ยงม่อน มีกระด้ง มีจอ แล้วก็มีเครื่องสาว ขั้นตอนมันก็หลายอยู่นั่นแหละ ที่อันเฮาเอามาเฮ็ดกระด้งแล้วก็มาเลี้ยงโตน้อย เอาไข่มาบ่ เอาไข่มาฟัก ให้มันโตน้อยออกมา เพิ่นก็เอิ้นนอนขี้ขน นอนขี้ขนเฮาก็ซอย ทีแรกเอาออกมาเป็นโต มันแตกออกมาก็สิเด็ดง่าม่อนนั่น เด็ดขวนม่อนน่ะมาให้ดมก่อน พอดมได้มื้อหนึ่งแล้วก็จั่งซอยแลบๆ เก็บม่อนอ่อนๆ มา ซอยแลบๆ โห้ย ก็สิขึ้นมา มันก็สิได้อาทิตย์หนึ่งก็นอนหนึ่ง นอนสอง นอนสาม นอนสี่ แบบนี้ล่ะ นอนสามแล้วก็นอนใหญ่ เพิ่นเอิ้นเป็นจั่งซั้น
ก็เก็บใส่กระจอ
ยามมันนอนเฮาบ่ต้องเกลี่ย ยามมันนอนจั่งซี้มันสิโตเหลือง เกลี่ยบ่ได้ เอาไว้แต่มันลุกก่อน นี่ล่ะคือผู้เฒ่าเพิ่นว่า ม่อนนอนบ่ต้องเกลี่ย คันผู้ใดนอนอยู่เขาบ่ปลุกมากินข้าว เขาก็เจ้าเขาว่า โอ้ย บ่ต้องไปปลุกดอก ม่อนนอนบ่ต้องเกลี่ย เขาก็ว่าจั่งซี้นะ เขาเปรียบเทียบไป มันอยากก็ย้อมต้นตะบัด จะได้สีใด ได้สีแดงก็เอาคั่งลง แต่กี้แดงคั่ง แดงเค อันเหลืองเค ก็ตัดเคนำป่านำดงมาต้ม
สีครามก็ปลูกคราม
คันว่าสีครามก็ปลูกคราม สีดำก็ปลูกบะเกลือ
ตะกี้เนาะ สมัยตะกี้
สมัยตะกี้
มีสีเคมี
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ลงเคมีปั๊บปั๊บ เอาสีใดก็เอา เอาซองมันมาต้มน้ำร้อนขึ้นเทลงกระจุ่มไหมลง โลดแล้วโลด
ค่ะ ผ้าไหมลายปะอีกสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากน้อยส่ำใดคะ
ได้ดีอยู่ ได้ดีอยู่ว่าสิ
เฮ็ดสร้าง
เดี๋ยวนี้บ่ เว้าซื่อเด้อ ว่าต่อเดือนเนาะ มันก็ได้เป็นหมื่นอยู่ แต่ว่าทุกคนล่ะ เอาเฮามารวมกัน เฮาคิดว่าจั่งซี้ ลางเทื่อมันก็ได้หลายกว่านั้นค่ะ เพิ่นสั่งหลายนะ ทางการเพิ่นสั่งหลาย เฮาก็ได้หลายกว่านั้น แต่ว่าเฮามาเฉลี่ยแล้วว่าเอา คิดว่าเดือนละหมื่นนั่นล่ะ ต่ำเดือนหนึ่งจั่งได้เด้ ฮูกหนึ่งนี่ เดือนหนึ่ง
ผืนหนึ่ง เดือนหนึ่งจั่งซี้บ่คะ
ค่ะ
ทอมาได้จักปีแล้วคะ
โอ้ย แต่
ตั้งแต่แม่เป็นสาวเป็นได้ผู้ละฝึกมานั่น
ลางคนก็จำความ
เออ ฝึกกับผู้เฒ่าผู้แก่มานั่น เพิ่นพาตำ
แม่มีวิธีอนุรักษ์จั่งใดคะ ให้ผ้าลายปะอีกอยู่มาได้โดนขนาดนี้คะแม่
สืบสานต่อกันมาเนาะ
ฝีมือเฮานี่ เฮาต้องพยายามเฮ็ดพัฒนา
เออ พัฒนาให้มันงาม ให้มัน
แล้ว
คันเบิดรุ่นนี้ไปแล้วบ่มี
แม่มีความรู้สึกจั่งใดจ้ะ ที่แบบว่าเห็นผลงานของเจ้าของแบบได้ขึ้นเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอเขื่องใน
แม่ก็ดีใจหลายแล้ว
ใจภูมิใจ
มีชื่อเสียงของบ้านชีทวนก็ภูมิใจในกลุ่มแล้วว่ากลุ่มเฮ็ดได้
เพิ่นก็สั่งทอแบบอิหยังล่ะ แบบ คือเป็น
แบบออเดอร์เลย
ออเดอร์เทื่อละ 100 เม็ด 100 กว่าเม็ด
นะคะแม่ ถ้าฝากบอกกับคนรุ่นใหม่ได้ แม่อยากจะบอกว่าจั่งใดแน่คะ
ก็อยากให้
แม่ก็อยากบอกว่า อยากให้ลูกให้เต้ามาสืบสานลายปลาอีดไว้ เพื่อเป็นอนุรักษ์ เป็นหน้าเป็นตาของบ้านเฮา ตำบลชีทวน หมู่ 3
อำเภอเฮาด้วย
อำเภอเขืองเฮา มีชื่อเสียง ส่งขายไกลได้ฮอดสตูลพุ้นกันจั่งได้ส่งอยู่ได้นี่ ว่ามันไกลๆ
สตูล พังงาเนี่ยแม่ส่งไป
มาไกล
พวกหนูกะขอบคุณแม่ๆ หลายๆ เด้อค่ะ ที่มาให้ความรู้ในการทอผ้าลายปลาอีดมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ
หนึ่ง สอง สาม
ผ้าลายปลาอีดบ้านชีทวน เฮ้ ศูนย์โอท็อปประจำหมู่บ้านชีทวน เป็นแหล่งรวมผ้าทอลายปลาอีดจากชุมชน พร้อมถ้วยรางวัลและผลงานที่เป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพ และความภาคภูมิใจของคนในพื้นที่ ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมและสัมผัสเสน่ห์ของผ้าทอลายปลาอีดอย่างใกล้ชิด ที่ศูนย์โอท็อปวัดพระธาตุสวนตาล บ้านชีทวน ตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน แวะเที่ยว แวะชม และอุดหนุนสินค้าชุมชน เพื่อร่วมกันสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป